สวัสดีค่ะ P Plus 89 Thailand พบกับทิปอีกเช่นเคยนะคะ กับการรีวิวโปรเน็ตวันนี้นะคะทิปจะมารีวิวโปรเน็ตทรูในราคาถูกนะคะ เป็นโปรเน็ตเร็ว 10 เมกราคา 200 บาท บวก Wi-Fi ฟรีไม่อั้น บวกโทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้น ต่อ 30 วัน สมัครได้เฉพาะซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมเท่านั้นนะคะ ซึ่งคลิปที่แล้วนะคะทิปได้รีวิวโปรเน็ตทรู 10 เมกในราคา 150 บาทต่อ 30 วันไปแล้วนะคะ แต่ได้เฉพาะ Wi-Fi ฟรีไม่อั้นเท่านั้น มาคลิปนี้นะคะเป็นโปรเน็ต 10 เมกราคา 200 บาท สามารถใช้ Wi-Fi ฟรีไม่อั้น และก็สามารถโทรฟรีได้ทุกเครือข่ายไม่อั้น ในราคาเพียง 200 บาทเท่านั้นนะคะ และราคาก็จะถูกกว่ากัน 50 บาทนะคะต่อมานะคะเราจะมาดูซิมที่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้ ซิมที่สามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะคะ จะต้องเป็นซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาค่าย True เท่านั้นนะคะ และจะต้องย้ายมาเป็นซิมระบบเติมเงินด้วยนะคะ ต่อมานะคะ พอเราย้ายค่ายเบอร์เดิมมาค่าย True เสร็จนะคะ ก็ให้เราสมัครแพ็กเกจนี้ภายใน 7 วัน นับจากวันที่เราทำการย้ายค่ายสำเร็จแล้วนะคะ ต่อมานะคะซิมเก่าของ True และก็ซิมที่เปิดเบอร์ใหม่ของ True จะสมัครแพ็กเกจนี้ไม่ได้นะคะ สมัครได้เฉพาะซิมที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาค่าย True เท่านั้นค่ะต่อมานะคะแพ็กเกจนี้นะคะ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นี้เท่านั้นนะคะ ก็คือสมัครได้ถึงสิ้นปี 2563 นี้นั่นเองนะคะ เป็นโปรเน็ตที่ราคาถูกกว่าค่ายอื่นๆเลยนะคะต่อมารายละเอียดของแพ็กเกจนี้นะคะ ความเร็วเน็ตที่เราจะได้ใช้นะคะ จะอยู่ที่ 10 เมกต่อวินาทีนะคะ และความเร็วเน็ตก็จะไม่ลดสปีดลงนะคะ จากคงที่อยู่ที่ 10 เมกต่อวินาทีเลย และเรานะคะยังจะได้เล่นเน็ตแบบต่อเนื่อง เล่นเน็ตแบบไม่อั้น ไม่จำกัดปริมาณจนครบสัญญาด้วยนะคะต่อมานะคะ เมื่อเราสมัครแพ็กเกจนี้แล้วนะคะ เรายังจะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นและได้โทรครั้งละ 15 นาทีนะคะ ถ้าโทรเกินคิดนาทีละ 99 สตางค์นะคะ นอกจากเราจะได้โทรฟรีทุกเครือข่ายไม่อั้นแล้วนะคะ เรายังจะได้ใช้ Wi-Fi ฟรีอีกไม่อั้นนะคะ และก็ไม่จำกัดปริมาณด้วยค่ะ ต่อมานะคะ ราคารวมภาษีนะคะ จะอยู่ที่ 200 บาทต่อครั้งต่อ 30 วันนะคะ และก็จะมีการหักเงินอัตโนมัติทุกๆ 30 วัน ครั้งละ 200 บาท จนครบ 6 เดือน ซึ่งแพ็กเกจนี้นะคะ เป็นการต่ออายุอัตโนมัติจนครบ 6 เดือนต่อมานะคะ วิธีสมัครนะคะ สมัครด้วยตัวเองได้เลย สมัครกดดอกจัน 900 ดอกจัน 827 สี่เหลี่ยมโทรออกค่ะ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้ากับโปรเน็ตทรู 4 เมกราคา 100 บาทต่อ 30 วัน สวัสดีค่ะ